สวัสดีครับมาลูกกบ Channel ครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกระชังบกนะครับ
ฮะ
โดยท่อ PVC นะครับนี่แหละครับท่อประปาบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง
พอที่ใส่กับใส่กับปลาปลาเข้าไปนี่นะ
ท่อสี่หุนเนาะ
ที่ประมาณที่
สี่หุนนะครับ
มันจะมีวิธีการพัดร่มรัดยังไง
ก็ขนาดความกว้างก็150นะครับความสูง50เซน ความยาว3เมตรนะครับเดี๋ยวเฮามา เบิ่งนำกัน นะครับอันนี้ก็เป็นผ้าใบ ความหนาอยู่100ไมโครนะครับ100ไมโคร นะครับหนากว่านี้ก็ดีกันครับพี่น้องอันนี้มัน100หนาสุดมันก็สิอยู่150นะครับพอดี แต่ว่าราคามันนี่สูงขึ้นอีกเดี๋ยวผมสิสรุป
เรียนเอาไปเลย
นะครับต้นทุนในการเฮ็ดเดี๋ยวผมไล่ผ้าใบก่อนนะครับผ้าใบ3เมตร4เมตรกับความสูง นะครับเมตรละ50บาท4เมตรกับ200บาทนะครับผ้าใบ
ครับก็
ส่วนโค้งทอนะครับ500ก็ตัวเลขกลมๆก็สิ500นะครับสำหรับโค้งราคาก็สิเป็น700ประมาณ700นะครับต้นทุนในการเฮ็ด พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ
อันนี้คือเราเห็ดบ่อใหญ่ครับบ่ได้บ่บ่น้อย เราเห็ดเลย
อันนี้เป็นการทดลองเฮ็ดเบิ่งนะครับอันนี้เฮ็ดเลี้ยงเองนะครับที่เลี้ยง
ราคาบ่อใหญ่
กบ
แต่ว่าตอนนี้ผู้ใดต้องการเราก็สามารถเฮ็ดให้ได้
แต่ว่าคันผู้ใดอยากได้ราคาถูกกว่านี้ก็ เฮาก็สิลดความยาวความกว้างอีกนะครับให้มันได้เหมาะกับราคาที่ต้องการนะครับ
ลดพื้นที่ หายก่อน
อันนี้ก็ใส่สายรัดด้วยครับพี่น้อง
บ่เป็นงานข่อยเลย
แบบสายรัด แต่ว่าก็ต้องพับน้ำจักหน่อยครับม้วน ใส่สายรัดก็ดีกันครับพี่น้อง
มากันโลด
เดี๋ยวสิเฮ็ด เป็นรูปแบบแบบนี้นะครับคันผู้ใดต้องการอยากสั่งนะครับ เดี๋ยวขนาด จังว่ากันนะครับ เพราะผมพยายามสิเฮ็ดให้มัน ราคาที่พี่น้องต้องการสิบ่แพงดอกราคา ทดลองเฮ็ด
เล็กเสียไปเนี่ยลุงเลยมากันผู้นี้เห็นหรอก
แล้วหรือว่าพี่น้องอยากไปเฮ็ดก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ หรือว่าเฮ็ดสูงกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ตามขนาดของเฮามัก
อันนี้เขาได้ไปจีบเอาออกละจะได้ผ่า
อันนี้ผ้ามันส่วนเกินหลายครับ โอเคครับเฮาจังมาเบิ่งตอนมันเสร็จนะครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง บ่อกระชังบกของเรา นะครับ เป็นโครง ท่อ PVC นะครับ ขนาด 1.5 แล้วก็ยาว 3 เมตร สูง 50 เซนนะครับพี่น้อง
พูดไปได้แล้วผมนั่น
ครับ ผู้ใดต้องการอยากจะได้ นะครับ สามารถติดต่อได้ครับ นี่สิไปเลี้ยงกบ เลี้ยงปลาก็ได้นะครับ แล้วแต่ความหนาของ กระชังนะครับ อันนี้แค่ 100 ไมโครนะครับ ถ้าพี่น้องอยากเลี้ยงหอยนะครับ ก็ต้องเอาความหนาอีกแบบหนึ่ง เลี้ยงปลาดุกก็หนาขึ้นกว่าเก่า 150 จังซี่ครับ นะครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ พี่น้อง มีประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับคนติดตามรับชมนะครับ พ้อกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ